ตำรวจสภ.นากุ้งนะครับอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นี่นะครับเขาลงพื้นที่ไปตรวจสอบเหตุยิงกันที่บ้านโดนแดงหมู่ 20 ตำบลบัวบานอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ ที่เกิดเหตุอยู่ภายในบ้านเลขที่ 74 ส่วนผู้บาดเจ็บทราบชื่อก็คือนายทศพลแสนจ้ำอายุ 31 ปี ถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาดนะครับที่ชายโครงซ้าย1นัดได้รับบาดเจ็บสาหัส เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลยางตลาดนะครับ ก่อนที่จะเสียชีวิตในเวลาต่อมาแล้วจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุ บริเวณพื้นปูนข้างบ้านและก็หลังบ้านพบรอยเลือดจำนวนมากกระจายอยู่เต็มพื้นที่ใกล้กันก็ยังพบถ้วยกับข้าวแล้วก็กระติบข้าวเหนียววางอยู่ นอกจากนี้ยังพบปลอกกระสุนปืนไม่ทราบขนาดตกอยู่1ปลอกเจ้าหน้าที่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ ทีนี้จากการสอบถามนายปริญญาศรีเรืองอายุ 27 ปีน้องชายของผู้เสียชีวิตก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ นายทศพลกำลังนั่งกินข้าวอยู่หลังบ้านครับส่วนคนอื่นๆอยู่ในบ้านก่อนที่จะมีชายซึ่งตนทราบชื่อเล่นว่าแซกอยู่บ้านเชียงงามขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้านจากนั้นก็ได้เดินเข้าไปหาพี่ชายที่กำลังนั่งกินข้าวอยู่หลังบ้านเพื่อทวงเงินที่พี่ชายเนี่ยติดค้างไว้จำนวน600 บาทซึ่งพี่ชายเนี่ยบอกว่ายังไม่มีให้นะครับก่อนที่ชายคนดังกล่าวเนี่ยจะมีการชักปืนออกมาด้วยนะครับยิงใส่พี่ชาย1นัดจนล้มลงนะฮะ
แล้วก็วิ่งไปที่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเลยนะคะ ก่อนหน้านี้ผู้ชายคนนี้นำมีดบุกมาทวงหนี้แล้วครั้งหนึ่งแล้วก็ไปโพสต์ข้อความขู่ บอกว่าจะมายิงด้วย ก็เห็นกันอยู่แต่ว่าไม่คิดว่าในแซคคนนี้จะมายิงจริง ๆนะคะ หลังเกิดเหตุชุดสืบสวนก็กระจายกำลังกันออกติดตามตัวผู้ก่อเหตุ แต่ต้องทำด้วยความระมัดระวังละค่ะเพราะว่าผู้ก่อเหตุก็มีปืน ส่วนสาเหตุเบื้องต้นคาดว่าเป็นการเข้ามาทวงหนี้แต่เป็นหนี้ค่ายาเสพติดที่ผู้เสียชีวิตนำยาบ้ามาจากผู้ก่อเหตุเอามาขาย แต่ว่ายังไม่ได้จ่ายเงินนะคะ ก็ค้างชำระเอาไว้ 600 บาทค่ะ